สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหาเรื่องการหารยาวเองนะคะฝากที่จะไปดูกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูแอป TikTok ของ Nooknikkid_Dee นะคะ โจทย์วันนี้มี 5,489 หาร 6 นะคะ นี่เราก็หารเสร็จแล้วแต่เราจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะ 6 คูณอะไรได้ 54 6 9 54 ลบกันได้0เราไม่ต้องเติม แล้วก็ชัก 8 ลงมา 6 คูณอะไร 6 คูณอะไรให้ได้ 8 นะคะ แล้วก็เติม 1 นะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ ได้ 6 นะคะ ลบกันได้ 2 ชัก 9 ลงมา 6 คูณอะไรได้ 29 6 คูณ 4 ได้ 24 นะคะ ลบ 9 ลบ 4 ได้ 5 นะคะ สรุปตอบ 914 เศษ 5 นะคะ ตรวจคำตอบนะคะ 914 คูณ 6 เท่ากับ 5,484 แล้วก็เราเอาตัว 5,484 มาบวกกับตัวเศษตัว 5 นะคะ เท่ากับ 5,489 มันเหมือนกัน 500 5489 อันนี้ก็ 5489 เหมือนกันเลยค่ะ สรุปโจทย์วันนี้ก็คือถูกต้องเองนะคะสำหรับวันนี้ขอประทานโทษที่สั้นไปเกินไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย